สบายดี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 มืสบายดีนิตาสาวลาวนักตัางวัค่ะมีมอือหูซื้อบอกซื้อแน่ซื้อหนังน้องเมย์เด้ออันนี้ดีซื้อหอนังซือ้อเก้าหยวนเนาะบอกบอกใช้ซือ้อตุ่นแล้วเนาะไชซื้อตุ่นซื้ออะได้เป็นตุ่นดอกเนาะมื้อ <c oughs> นี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่ายำผักสลัด ตอนนี้น้องมือกำลังตํา,ตาเพื่อดินอยู่เนาะอ่าตุดเห็นยังคือหันหนาส่ท่านผู้ชมแทะ <c oughs> ปอกอ่าแดงมะแตงเนาะน้องมือกำลังตําม,มกทัว่วได้แล้วได้แล้วแหละอ่าปลอกไข่บะดินบีบไข่เป็นครึ่งเอาเอาอันนอกนอทัานเอาแต่ไข่แดง ไขแดงมาใส่เนาะเห็ดเป็นบ่เออจังสันล่ละเอาไขแดงมาตำใส่เนาะเมื่อนี้เฮาสีมาเห็ดยำผักสลัดลวกาเห็ดอันน้ำยาขนมจีนตีนไก่ใส่ลูกชิ้นน้ำเนาะแต่ดูแล้วเนาะบานจิมทำาเถอันนี้ดังไฟร้านล่างมอไปยังไมไม่เจอมาเจอเองจิถึงขั้นตอนปาร์ยเนาะพี่น้องว่าผลงานออกมาเป็นยังไงเนาะ มันเละ,ะคลิปเมื่อเ้าน,นี่แท้ๆคลิปมันไม่หมึดเนาะก็เลยเอาเพียงใส่เนาะไม่หมดก็เลยเอาเพียงมาใส่เนาะทุกคนเอากะมาต้มตีนไก่อันนี้ปลาซีตนเมื่อเ้าน,นี่เหลือจงไปามาตำเนาะเดี๋ยวมันเย็นก่อน มาบ่งนองมยตำกินบดละตยมักทั่วดินนั่น่ะ <c oughs> นี่ตำไข่ใส่ทั่วคือเกลาเหมือนเดินที่มึนตาเห็ดมึนอันอใส่มกแตงแล้วก็มีมกเขือเทศมกเขือเทศอันนี้เป็นเครื่องทำขนมจีนซื้อมาจากเมืองไทยพอดีอันนี้หาสิบบาทนะเ <c oughs> ออแบบังสั้นแหละก่ต้องบางบางันไดก็ได้เอาธรรมดาธรรมดา อ่านาเกินมันกับวุ้นเสบเด้เอาบางหน่อยนึงเออาบางๆหน่อยนึงใส่มักแตงนะฮั่าบุไดใส่อย่างไรดอกแค่ซำนีเนาะคนอ่ะอ่ะอันนี้มักแตงมะเขือเทศผักสลัดเตรียมพมร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแต้มือือเศร้าหลักสลับกระทึกถึกเอเอพร้อมลุยบันี้ขั้นตอนเขาจะมาผสมเครื่องทีมือน้องเหมยเลยบันี้อีมือน้องเหมยจัดการเองเลย มันสลัดจากมันต้องหมาสามสามบาอมคนเห็นมันทัวๆเรามาเบิงอันนี้ห่าต้มอันตีนไก่เนาะต้มตีนไก่เฮดนา้าขนมจีนเนาะมีไซอันลูกชิ้นพร้อมลูกชิ้นซื้อมาสิบพันกีเนาะใ่ซะมี อย่างกระแพงเบิดทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างการยู่การกินอย่างมันก็แพงหมดทุกอย่างเนาะเอาเบิ่งว่ามันอันสุกล้ไปอันนี้ใส่กระชายเนาะ <c oughs> ต้มอ,อีกนิดนึงเอาซิมาตามอัน ปลาเนาะปลาที่อันเอามาอันเมื่อกี้ต้มมาเมื่อกี้นี่เนาะเมื่อน,นี้เขาก็มาตำปลาเนะาะตำปลาตำปลาเอาอน,นี่ใส่ตำน้ำกันเลยนะทุกคนแซ่บอร่อยไหมใส่ไข่ขาวบะน,นี่ น้ำสลัดเอามาตำตำปลามามปา,าปนินซื้อมาเมื่อเ้านี่ วันนี้มื้อน,นี้ยาำแรงเมนูสองเมนูบ่กินข่าวเลยมื้อน,นี้นะยาำแรงกินแต่อันนี้ก็พ่อแล้วเนาะเนาะเหมยกินอ,อลไอันนี้เป็นพริกเป็นพริกอ่าซื้อมาจากเมืองไทยเนาะมาตำใส่น้มกันเอ้ยใส่อีกนิดนึง นนนกกันหน่อยเดี๋ยวนีแม่มากกินนะยแม่ว่าแซบมาซันเด็ก็เลยซื้อมาห้าสิบบาทนะ,ะเนี่ยโอ้โหแซบวะอร่อยไหม อะยไหม วันนี้เฮากำมาใส่อันนี้ปลากับเครื่องปรุงที่อันเฮาตำใส่น้วกันปุ๊บโอ้โหน้ำหน่อยเนาะมาใส่อันนี้พร้อมลูกชิ้นน้ำหน่อยนิดนึงเดี๋ยวจะมาเติมน้ำใส่อีก ตีนไก่ตีนไก่มือนีซื้ออันได้ส้าหาพันได้สิบสามตีนเมื่อวานมีอันได้เก้าตีนสามสิบสามสิบพันหาสิบาทเมื่อนีได้ถือว่าได้หลายตีนกว่ามึอ้หอมห้อมห้อมห้อมมึงไหม,มึงไหน้ำหน่อยใส่เติมน้ำอีกนิดนึงทุกคนเข้ามากินอัน nhâm salad lát phơi mươi nóng mươi lượt màu nhàng có hả Nhi? hình chê chay dù nào hứ mày lượt thua đinh bò hiếp thua đinh khâm nhầy nhầy ข้าวใหนียเลยทุกคนข้าวกินยำสลัดก่อนเดี๋ยวจังมากินข้าวปุ้นเนาะถัสรดัดนี่อ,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 อ่อนอ่อน,นอ่อนมั้อันเห็ดอยู่อันอยู่ไทยเนาะ มันผักรลัดมันอยากแก่ได้นิหนึ่งมันจะออกของโขมได้นิดนึงถ้าเขาใช้ใส่ถั่วมันก็ใส่โบอบม่นอันมันอ่ามันหลายผนมันเหลือมันเหลือจานมันเหลือถั่วเนาะ เลยกินเห็ดชานี่กินข้านี่เลยบรรยากาศธรรมชาติ ฟาสิไปเบิ่งน้ํกระป๋องของเฮาก่นอุดบวบัวอยู่ใส่แต่ลูกซิ้นกับอันตีนไก่บ่มีอันตอนเลือดเนาะบ่ได้ใส่ตอนเือดอืเดี๋ยวกเดี๋ยวบ่ได้อืมหอมๆไ้ หอมมากเลยใส่น้ำกะทิลงไปกะทิเหลือหน่อยนึงที่จริงว่าพบใส่ดอกคิดน้ำกระปุนแล้วเก็เล่ลเมมีกะทิเหลือก็เล่มมาใส่เนาะอหอมหอมมาชิมน้ำเบิงบินี เบดิบดลรบ่แซบคักเนาะแต่สิเบดิดละเหือเต็มมาเคือเลนมาเขือเทศอะสุกแล้วพี่น้องมาเด้อมาทุกคนมากินขนมจีนน้ำกันเด้จอจ้าขนมจีนน้ำกันเด้อพี่น้องมาพี่น้องนองีนตาก,กินอนันีก่อนมันเหลือซ้ำหนีเนาะ เอามาเทใส่กันเนาะอืมแซ่บอร่อยพักสลัดออนมันบระคม อัอนนี้เอาไ้ก่อนเอาขะปุ่นก็มากินนะบนีก็ะมาโตขนมชีนขะปุ่นเนาะใช้ลูกสิ้นใช้ตีนไก่อา้าถูกอันนี้กระชายซื้อมาจากเมืองไทยดิเวลาบโบโบเบโกดเห็นมีเนาะถูกหาย,หายตึเอาจำไม้ต้องกระชายอาจจะเจ๋าดิขึ้นเนาะ เออที่อันอันตุ๊ดว่าอันใส่ใบขี้โหดหรือ่ขับปุ้นเส้นบ้านเหาเส้นบางใหญง่ๆพี่น้องบึงแม่เส้นใหญ่คักคืออันอยู่ฝั่งไทยเนาะข้าเจ้าเห็นอันมันมันมันจะอันเส้นหน่อยกว่านี่เนาะลังเจ้ากับเห็นมีเส้นใหญ่อยู่ลังเจ้ากับเส้นน้อยหน่อยมากินข้ปุ้นก่อนจัง่อยหนึ่งโอ้แทบไตุ๊ดแม่หายูงวยห้ยช่วยใตุ๊ดเลยแทบไม่เล แฟ่บอสแฟร์แชร์อยู่เนาะอืมอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็คงไวซ์ซัมี่กันเนาะการเฮ็ดยูเฮ็ดกินเฮ็ดอ่ายำสลัดแล้วก็ขนมจีนเนาะกินสามคนนี่แหนะละบ่มีไผายูน้ำเนาะร้านก็ไปอยู่สวนอยูหน้าเนาะอ่ามือนี้ก็คงเอาไว้ซัมมี่ฝากากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะอ่ามือนี้ก็คงเอาไว้ซัมมี่หน้าไปก่อน Bye bye. bye, bye.